สำบายดีพี่น้องอยู่สุผู้สุคนอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีมาเฮ็ดหยังล่ะวะเตี้ยมาใส่บังกุ้งพุ่นผู้ใส่ข่อยเป็นผู้ไทย <laughs> หลานเป็นผู้ใส่หอมมักซีดาสุกมันมีหน่วยสุกมันอยู่บ่นี่คือหอมแต่โอ้โอ้โอ้ลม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 บัดนี้ระบาดข่อยสิกิ่งตกหนองสาหลานกำลังใส่มาทางพุ่นให้เบิ่งบังเพิ่นเอาอาหารป่าบ่นี่ใส่หรออ๋ออาหารป่านี่ล่ะบังเขาเอิ้นบังหยังก็พาวบังกุ้งว่าซั่นว่าหลานใส่ฝีมือแม่เพิ่นเฮ็ดเด้นี่อ๋อมันเป็นดอกตั้งแต่ยามถึงต้นดอกบักงิ้วนี่จนว่ามันเป็นหมากแก่แล้วโอ้คือบ่บอกแหน่ว่าสิเสียมาเก็บมาดอกมันน่ะพู้นจนมันเป็นหมากออกต้นอีกเต้นล่ะเสียบจึกเสียบจึกลงไปจั่งซั้นล่ะติเสียบอ้อมเลยติ
อืม
อ้อมสระพอดีเอามันบ่ลอยหนีบ่ลูก
โอ้
โอ้โอ้โอ้บัดนี้ระบาดสิกิ้งตกหนองสาเอามีฮอดต้นบักพริกพุ่นตัวนี้โอ้ยบักพริกตัวน้อยๆก็เป็นหน่วยโอ้ตาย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 เอาทางพุ่นบ่เสียบไปมันจอดมันสุดทางพุ่นเสียบบ่ได้บ่มันเป็นหินแน่นอนนี่เห็นบ่เชิญสิเสียบไปพูนสุดขอบหนองสระพุ่นล่ะพี่น้องนี่ว่าหั่นเขาหอบมาให้หลานเขามือตุลวดกันยังว่าบ่หั่นเกือบมันข่อยกับกองตกน้ำ <laughs> มันมือกองหญ้ายังเสียบบ่อยู่ติ มานี่
เอานี่ ได้กินหัว
สงสัยตี้วะ เสียงเขียดอีหน้าตัวไหนเอ๊ะแอะเอ๊ะแอะอยู่เนี่ย
อืม
เสียบ่ลงติ
เจ๊หลายบางอย่างสีห้างบางจะบ่ติ
บ่
เพราะว่าหัวอาหารมัน ออกเบิด
เอ้า มันออกทางไหนมันไหลออกทางปากก่อนนั่นบ่
แม่น
อ๋อแสดงว่าบ่มีหัวอาหารอยู่เนี่ยมันก็บ่เข้าแม่นบ่
แม่น ถ้าเรื่องอันหัวอาหารเบิดก็ กินหลาย
อืมมันใส่อัน หัวอาหารปลาเป็นเหยื่อ ใส่หัวอาหารปลาเป็นเหยื่อล่อ แล้วแต่ผู้ใดสิใช้อีหยังเนาะเทคนิคไผเทคนิคมัน อาหารปลา บรรยากาศ บรรยากาศบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย วิถีอีสานวิถีบ้านบ้าน อีสานเปิ้นเวิน ปีนี้อยู่สาเฮาบ่มีแมงละง่ำตัวใหญ่ๆติ
อืม
อืม ปึ๊ดโตใส่ฮอดกลางๆปานนั้นเตี่ย
คือว่าเฮ็ดตรงกลางเลยลองใส่
อู้
ก็สิได้
ลองลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้ บ่หอบไปนำอีกเนี่ยเว้ยเฮ้ย ย่างนางเอกถือไปให้อีกแล้ว มันสิเหี่ยนำมันนี่ล่ะมันสิเหี่ยนำมันคนถืออันนี้ย่างไปย่างมานี่ล่ะ คันสิไปนำนี่ก็มื่นตลาดแน่นอนเลยว่ะ โอ้ยแฮ่งบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาอันนี้บัดนี้ อันนี้ไม้เซลฟี่กระเทือนจักหน่อยเด้อพี่น้องข้อยลืมไม้กันสั่น ยองเอาเด้อนี่ ยองเอายองเอาคันว่าซั่นมันสั่นแรง <laughs> เอาไปโยนเลยเด้
นะเออถ้าจะเอา
เอ้ามันสิเหี่ยเบิดเนาะหัวอาหารมันสิเหี่ย ถือมาก็เบิดแล้วล่ะหัวอาหารหั่นน่ะบัดนี้ หอบมาก็แฮ่งบ่ได้หอบมาทางเดียวกันบัดทีนี้
อยากที่นี่แม่งเอียงกัดได้หลาย แม่งกัดมัน ปลาข้อตาย
ฮะ
ตายตอนใด
เอามันเป็นหยังคือตาย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่หนึ่งปลาคอตายมันเป็นหยังคือตายเว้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 ยโอ้มัน
บ่ได้วี
มันมันใส่ได้อยู่บ่ดอกมันกินได้อยู่บ่นั่นที่น่ะ
น่าจะกินได้น่าจะเพิ่งตายมื้อ มื้อเช้านี้คือ
โอ้ยหัวเปเลดเป็ดมันงัวเหยียบหัวมันงัวลงกินน้ำเหยียบหัวมันเน่นเนาะ
เออตาหลุดออกเลยเหรอ
โอ้ย
เพิ่งตายด้วยนี่
แสดงว่ามันดีอยู่เด่นหัน
ตาย เลอะๆมื้อเช้า
อืม
ปลาปลานี่หลายน้องอันก็หลาย
โอ้ยนอปลาคอเอ้ยไปอยู่จังได้จังให้งัวเหยียบหัวบัดนี้เนี่ยหัวเปเลดเป็ด
มื้อเช้านี้ว่า
ห้อยกีบงัวเลย
เออ
<laughs> ห้อยกีบเดียว
มื้อเช้านี้ว่า
สงสัยมันนั่นมาสุกอยู่นะมันนี่ยามมื้อเช้ามั้ง
มื้อเช้าเขาไปเบิ่งนะ
บ่อ๋อนี่มันสิมาสุกปลาหญ้ายามมื้อเช้าปลายามนี่มันมักมาอาบแดดขึ้นมาอาบแดดอยู่นำตาฝั่งแบบนี้ งัวก็สิย่างเล็มหญ้านำหมู่นี่แล้วก็สิเหยียบหัวมันโดนตัวคันว่าซั่นเพิ่น อยู่ซื่อๆมันก็สิตายได้จั่งใดบัดทีเนี่ยโอ้ยเป็นตางึด อันมันบ่ได้เป็นโรคเด้อจ้ะพี่น้องนี่นี่ ห้อยกีบเล็บงัวอยู่เทิงหัวมันนี่ หัวเปเลยยังวะ หน้าข่อยส่วนมากมันมันบ่ค่อยมีโรคมีภัยอิหยังดอกพี่น้องมีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลย ทุ่งนายามแล้งบ่มีหยังให้เบิ่งดอก มีแต่วิวมีแต่บรรยากาศแห้งๆแล้งๆเลยจ้ะตอนนี้ก็เป็นเวลา ตอนถ่ายคลิปนี้ก็สิประมาณสิบห้านาฬิกาเอ้ยบ่แม่นสิบห้าว่าซั่นว่าก็สิประมาณห้าโมงกว่าๆ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนี่แหละคิดว่า อืม ไปอยู่จังได๋จังให้ปลาให้ไอ้นี่เหยียบคักเหยียบแน่
ตัวพระเจ้ามาใส่เบ็ดแต่
โอ้ย อู้หญ้ามางามแต่หญ้าหิมหนองสระนี่แหม ง่วนบ่กินบ่นี่
บ่
โอ้ย พุ่นมันเหลือบังหนึ่งอยู่ทางพูนมันสิไปใส่ให้มันเบิด ผักสวนครัวเพิ่น คือแห้งทีนี้บ่ได้รดน้ำติปวกหลายหลายว่าซั่นเพิ่นว่าปวกกินปวกก็กินผักทั้งนกมาตอดกระพองนกก็หลายๆ เลยบ่ค่อยงามเนาะ เออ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 น้ำบักท่านกอขา โอ้ย ป๊าดหัวจิงไข่มันหัวใหญ่เถอะนี่ อันแผ่นยางพาราซื้อมาแผ่นละจักบาทนี่ บ่ ซื้ออยู่ไส โอ้ อืม บ่หยังดอกว่าสิซื้อไปมุงหลังคาอันกรงแมว บักฮุ่งอันอันต้นเตี้ยบ่นี่บักฮุ่งพันธุ์เตี้ยบ่ ฮอลแลนด์อืม โอ้โหบักพริกตัวนี้มันเป็นแต่สะอ่อนแท้นี่
ยกก็นี่อันนี้เก็บไปเมื่อแล้ว
โอ้ ต้นน้อยๆนึง
จะมาถึง
ต้นน้อยๆนึงคือหมากดกแท้ ยามฝนคือสิงามเนาะมันอยู่ข้างคอกงัวนี่เนาะขี้ฝุ่นน้ำงัวไหลใส่แม่บักฮุ่งแม่ โอ้ ตะเว้นพวมสิตกดิน นกกาโบยบิน กับลังว่าซั่นว่า <laughs> โอ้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  โอ้ยเนาะกล่องก็ทรยศลืมเอาไม้กันสั่นมากกันยังวะโอ้ยบางในอีตะเว้นกำลังสิตกดินงามงามพี่น้องแดงจึงคืงอยู่ มือก็สั่นสั่นดอกปันเดให้เขาเจ้าเบิ่ง อันนี้เขาเจ้าปลูกอิหยังนี่บักทั่วบ่
อืม ว่ามันเป็นอีหยังบุเป็นปูดๆไหม
โอ้มันยามแล้งเนาะ
มันบ่บ่ใหญ่บ่โลปลูกแต่โดน
อืมอันนี้เขาเจ้าไถเขาเจ้าสิปลูกอิหยังน้อนี่เนาะฟังทางนี้
ไถไว้ซื่อๆ
ไถไว้ซื่อๆติ
มันบ่ค่อยงามมัน
เห็นแล้วนี่มักสีดา มักสีดามักสีดาโอนโตโอน
แม่มันหนี
มันทันได้สุกไปแล้วนี่
แล่นนั่นแล่นเอา
เดี๋ยวกรองก่อน พี่ได้มาแล้ว มักสีดาโอนโตนหอมหอม จักมันสิแซ่บบ่แซ่บแต่ว่ามันหอมคักขนาด อุ้ยแม่ฮัก
กินมักซีดาแล้วหรือเปล่า
บ่
อืมมันมักมักซีดาที่มัน
บ่เอาจากไหนมากินกันนะ เอาเท่า กินบ่นี่
เอาจังไดลูกอีเขาไว้นั่น
บ่ เอากินอยู่บ่
อีตัวน้อยๆได้กี่ไหม
โอ้กินบักสีดาโอ้ แซ่บบ่หมอ ยำจั่วจั่วโอ้ย
เก็บกูบอกให้เฮ็ด
อืม กินบักสีดาเสยแซ่บเสย
เป็นได้สองปีกว่าเขามันยาว
บ่เอามันสองปีนกวนตัว
แม่น
โอ้
ไอ้บักจื้อริดของเอื้อยบักจื้อริดบักขายไปปีกาย
เอา มันยำบ่ได้บ่พาว
สุกบ่น่ะ
มันหอมอยู่เด้
อืมทำบ่สุกเอาอย่ามันคาคอ
บีให้มันโอ้ยบ่ฮู้จักบีบีบ่สุกบ่
มันบ่สุกปานใด
บ่
ดีเอาห้าว
โอ้นอ
เอามีดปาดได้บ่ อืม
เอาหั่นเอาไหม แตกแล้วบัดนี้บีแล้ว
ในเขา
แตกแล้วยำได้บัดนี้ เออกินได้แล้วบ่ เฉพาะมันจิเลียจิเลียอยู่หรอวะว่าหั่นน่ะ คือบ่บีให้บัดสิว่า ยำบ่ได้ก็สิว่าเนาะ เมื่อละบาดนี้ เมื่อนี้จาก พาหมู่เจ้าย่างเลาะไปเลาะมาโดนแล้วอู้ห้างมดแดงห้างนั่นแม่คือใหญ่แต่พาว่ามันมีโตอยู่บ่นั่น
ในต้นนี้ข้างนี้นะ
ไส ห้างหยังเกาะ
ข้างนี้
มีมอยู่ไส
มีที่สาม
แถมแถมแถม เดี๋ยวสิพาหมู่เจ้าย่างลัดไปนี่ อุ้ย บ่เห็นซ้ำ ว่าสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งห้างมิมห้างหนึ่งผุดตกโตนอยู่ใต้พุ่น โอ้ย มันหก นี่ เลยบ่ได้เบิ่งซ้ำ อุ้ย หนีดอกบัดนี้เมื่ออีหลีอีหลอดอกบัดนี้ เมื่ออีหลีอีหลอเมื่อกระดอกกระเดี่ย จบคลิปสุดท้ายท้ายคลิปขอบคุณพี่น้องบ่สุผู้สุคนขอบคุณอีหลีอีหลอขอบคุณกระดอกกระเดี่ย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะนะจ๊ะ ว่าซ่าน